ก็เป็นไปได้มากขึ้นมากนะครับผมหลังจากที่เขาส่งสัญญาณเช่นนั้นนะครับผมก็ don't fight the Fed เนอะเพราะถ้าเขาพูดเช่นนั้นก็น่าจะเป็นเช่นนั้นซึ่งในมุมผมถึงแม้ว่าในวิวกลางของเราเนี่ยยังคงมองภาพว่าจะสามารถที่จะลดในเดือนมีนาได้นะครับผมแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้มากขึ้นซึ่งจริงๆเราก็มองภาพตั้งแต่ก่อนการประชุมในระดับหนึ่งแล้วว่าตัวสัญญาณความเสี่ยงจากตัวภาค ด้าน ทะเลแดงนะครับผมรวมถึงปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ในภาพรวมที่ทำให้ความเสี่ยงในเรื่องของเงินเฟ้ออาจจะเริ่มกลับมาบ้างนะครับผมทำให้ถ้าเป็นภาพเช่นนี้ไม่ควรที่จะรีบลดดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งก็พอออกมาเป็นภาพเช่นนี้ก็เป็นอย่างที่เรา กังวลไว้นะครับผมแต่ว่าโอเคก็ทำให้ในมุมของ InnovestX เองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ามองว่าที่เคยมองว่าจะลงในเดือนมีนาเนี่ยก็อาจจะไปเป็นเดือนพฤษภาแทนนะครับแล้วก็อาจจะไล่ยาวไปพฤษภามิถุนากรกฎาและเข้าไปสู่กันยานะครับซึ่งการเป็นการประชุมติดกัน4รอบของทางฝั่งของเฟดก็สามารถที่จะลดได้แล้วก็ลด 1% แล้วก็รอดูภาพในเรื่องของ ทิศทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปครับผมครับเรื่องของการลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาเนี่ยก็อาจจะมีทิศทางที่ค่อนข้าง ยากขึ้นนะครับผมแต่ไงก็ตามเนี่ยก็เราก็มองภาพว่าความเสี่ยงในแง่ของตัวทิศทางทั้งเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อในระยะต่อไปเนี่ยก็มีมากขึ้นถึงแม้ว่าเรามีความเป็นไปได้ว่าจะเลื่อนว่าจะลดในเดือนพฤษภานะครับผมฉะนั้นคงต้องจับตาประเด็นต่างๆอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะ3ประเด็นที่เรา concern ครับผมเรามองว่าความเสี่ยงนี้มีอยู่3ประเด็นด้วยกันในระยะต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่า ภาพเศรษฐกิจในตอนนี้อาจจะดูดีเกินคาดหลายฝ่ายคาดรวมถึงเราคาดในช่วงที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยที่เรา concern ประเด็นแรกก็คือเรื่องของ ภาพของการบริโภคนะฮะการบริโภคถามว่าทำไมถึงเสี่ยงมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าเศรษฐกิจอเมริกาที่โตได้กว่า 3% เนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะก็มาจากในเรื่องของการบริโภคเป็นหลัก ซึ่งการบริโภคที่เติบโตขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นมาจากเรื่องของค่าจ้างที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะฮะแล้วก็สูงกว่าเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมานะครับผมหรือทำให้เรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า real wage เนี่ยอาจจะมีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้นประเด็นที่2ก็คือเรื่องของความเสี่ยงภาคธนาคารก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อคืนนี้ก็ ตัว New York Community Bancorp ก็มีปัญหานะครับไปนะครับผมถึงแม้ว่าทางฝั่งของรัฐบาลรวมไปถึงทางเฟดแล้วก็ทางฝั่งของสถาบันประกันเงินฝากแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยจะมีกองทุนที่เข้ามาพยุงในเรื่องของภาคธนาคารอยู่ผ่านการให้ยืมเงินในการช่วยเรื่องสภาพคล่องแต่ว่าถามว่าความเสี่ยงในเชิงโครงสร้างมันยังมีอยู่ไหมมันยังมีอยู่เพราะว่า สถานการณ์ที่เกิด inverted yield curve คือบอนด์ตัวสั้นที่อยู่ในระดับสูงกว่าตัวยาวมันแปลว่าต้นทุนของแบงก์เนี่ยในฝั่งของเงินฝากเนี่ยมันจะสูงกว่าในเรื่องของดอกเบี้ยที่ได้รับจากเงินกู้ฉะนั้นแบงก์โดยภาพรวมจะยังมีความเสี่ยงในจุดนี้อยู่ต่อเนื่องนะครับผมนะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องที่เป็น crisis banking crisis ขึ้นมาได้อีกและสุดท้ายก็คือความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งผมยังกังวลว่าจะมีโอกาสที่จะกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเราก็จะเห็นภาพว่าถึงแม้ว่า ตัวเรื่องของค่าระวางเรือยังไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากนักประมาณ 3-4 เท่าจากช่วงก่อนเนี่ยแต่ว่าในระยะต่อไปเนี่ยความเสี่ยงในเรื่อง geopolitics เนี่ยมันก็อาจจะไปผลักดันทำให้ต้นทุนทางด้านเงินเฟ้อเนี่ยมีกลับมาขึ้นมาได้โดยเฉพาะยิ่งการถ้าผ่านเดือนมีนาแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ต้นทุนการขนส่งอะไรต่างๆที่มากขึ้นเนี่ยคนที่แบกรับคือผู้ผลิตซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมยังไม่ได้ส่งผ่านไปสู่ในเรื่องของผู้บริโภคภาพเหล่านี้ก็ทำให้ความเสี่ยงทั้งในแง่ของเศรษฐกิจที่ชะลอลงเงินเฟ้อที่อาจจะอยู่ในระดับสูงขึ้นเนี่ยยังมีอยู่แล้วก็เราคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับผมครับ